กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวซามูไรสายเลือดไทยทุกๆท่าน วันนี้กระผมตัวแทนจากเพจซามูไรไทบ้าน ร้านไทเคนชิน และเฟซโค้ชแจ็คกี้ ฮิมุระไทเคนชิน หัวใจแห่งดาบ ก็มีงานดาบคาตานะ limited rare item ตัวเริ่มต้นมานำเสนอนะครับ ไอ้ยะ เมื่อกี้ผมบอกผิดไปนะครับ มันไม่ใช่งานดาบคาตานะ แต่นี่คืองานดาบวากิซาชิ มาในรูปแบบทรงของดาบ John Wick 3 นะครับ เป็นเล่มที่ John Wick ใช้ต่อสู้กับพวกแก๊งมาเฟียแก๊งนักฆ่านั่นเอง ฝักดาบทำจากไม้แท้พ่นสีดำเมทัลลิกสะบัดสีเปลือกส้มนะครับสะบัดเกล็ดสีดำผิวเปลือกส้ม ซาเกโอะเส้นใหญ่ดำขาวนะครับ ลายจุดเมตรละ 300 บาท ด้ามจับทำจากไม้แท้หุ้มด้วยหนังกระเบนแท้สีขาวนะครับ ไม่ฟอกไม่ทำสีนะครับ ฟอกขาวเฉยๆพันด้วยด้ามพันด้วยเชือกสีดำนะครับ ด้ามจับพันด้วยเชือกสีดำสะดือร้อยเชือกสีทองนะฮะ ตัวนี้เป็นงานประกอบแบบ custom นะครับ limited rare item ไม่เหมือนใครครับ เป็น John Wick ที่ไม่เหมือนใครทำแหวกแนวออกมาหน่อยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ดูโดยรวมความสวยงามดำดุเข้ม ไม่เกรงใจใครออกสไตล์เรียบหรูแนวไฮโซกันเลยทีเดียวนะครับ ปิ้งมาดูใบดาบกันบ้างนะครับ ใบดาบทำจากเหล็ก T10 โครงสร้างมารุใบเต็มนะครับ ฮามอนกุนุเมะขัดขุนด้วยหินแท้แบบฮาโดรินะครับ แนวขัดแนวสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ดูฮามอนโอ้โหฮามอนสวยๆคมๆแล้วก็เคลือบทับไปด้วยขุ่นของหินนะครับ แบบฮาโดรินะฮะญี่ปุ่นแท้เขาจะขัดแบบนี้นะครับ สไตล์ญี่ปุ่นโบราณเลยนะครับนี่ด้ามจับกระเบนแท้สันท้ายคาชิระ เป็นโลหะผสมเกรดพรีเมียมนะครับ แล้วก็สลักนะครับ สลักสีทองนะครับ เป็นลายฉลุสีทองนะครับ ยิงลายฉลุนะครับ ยิงลายฉลุสีทองฮาบากิ2ชั้นนะครับ โอ้โห นี่ตัวสันดาบจะขัดใสอย่างนี้นะครับ ส่วนตัวคมจะขัดฮาโดรินะครับครอบลายฮามอนเอาไว้นะครับ ขัดแบบฮาโดริครอบลายฮามอนเอาไว้สวยงามมากตัวใบนี่ใสปิ้งนะครับ เห็นไหมครับ ใสสะท้อนแสงเลยฮาบากิ2ชั้นนะครับ ชั้นแรกเป็นทองเหลือง ชั้นที่2เป็นทองแดงนะครับ ตัวสันก็เงาวิววาววับแวบอย่างนี้เลยนะครับ ตัวดาบเปิดคมพร้อมใช้งาน 100% นะครับ ปลายแหลมแทงได้ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถาม ร้านไทเคนชินของพวกเราเข้ามาได้เลยนะครับ ตอนนี้จัดราคาโปรโมชั่นพิเศษจาก 5,999 บาทลดเหลือเพียง 4,599 บาทเท่านั้น